ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ในตอนที่ 2 ของรายการ Most Exclusive นะครับยังอยู่กับผมอันนันทวัฒน์นะครับซึ่งในตอนนี้ผมก็ย้ายมาอยู่ที่ห้องปฏิบัติการหรือห้องแลบนะครับที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.ซึ่งเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับพร้อมกับสาธิตกระบวนการกรรมวิธีในการที่จะแปลงเรียกว่าเป็นเปลือกผลไม้ที่เหลือทิ้งเนี่ยให้เกิดมาเป็นมูลค่านะครับกับถ่านหอม 3 in 1 นั่นเองและในช่วงเวลานี้นะครับเราก็ยังอยู่กับท่านนักวิจัยอาวุโสจากวว.นะครับขอต้อนรับอีกครั้งกับดร.เรวดีอนุวัฒนาครับสวัสดีครับดร.
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ นอกเหนือจากดร.เรวดีแล้วนะครับต้อนรับอีก2ท่านนะฮะเป็นผู้ช่วยนักวิจัยที่วว.นี่เองนะครับสวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะครับสวัสดีครับก็จะมาเป็นเขาเรียกว่าช่วยดร.เรวดีนะฮะในการสาธิตนะฮะให้ได้เห็นกันนะฮะว่าถ่านหอมจากเปลือกผลไม้ที่ว่านี้เนี่ยเขามีกระบวนการในการทำยังไงบ้างขั้นตอน
ค่ะ ค่ะ
1 2 3 4 แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มทำเดี๋ยวให้ดร.เรวดีเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะฮะว่าเอ๊ะมันมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์อะไรบ้างที่ต้องใช้ในการทำถ่านหอม 3 in 1 นี้ฮะ
ค่ะจริงๆแล้วต้องเรียนนิดนึงว่าอุปกรณ์ของเราจะเป็นค่อนข้างมองว่าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างง่าย
ครับ
จับต้องได้เพราะเนื่องจากว่าเราจะต้องนำตรงนี้ไปถ่ายทอดสู่เชิงสังคมในรูปของชุมชนนะคะหลักๆเนี่ยเราจะมีการเตรียมถ่านนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นจากถ่านของเปลือกผลไม้ที่เราต้องการนำมาใช้ในการขึ้นรูปนะคะแล้วก็จะมีพวกแป้งเปียก
ครับ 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 ฮะ
นะคะซึ่งเราสามารถหาได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะคุณอั้น
ครับ
แล้วก็จะมีดินขาวหรือในรูปของพวก
ครับ
ตัวสารในเรื่องของตัวสารผสม
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีตรงส่วนเนี้ยที่เราหายากมากเลยมะกรูดนะคะเหตุผลนี่
<laughs> มะกรูดมะนาว
ใช่ค่ะเพราะเนื่องจากว่ามะกรูดเนี่ยเรามองอย่างเงี้ยค่ะว่าในปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการนำเอาตัวมะกรูดเหล่านี้เนี่ยค่ะไปใส่ในเรื่องของตัวดับกลิ่นในห้องน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่คั้นน้ำของเขามาเพื่อมาช่วยเป็นส่วนผสม
<laughs> ครับ อืม ครับ
ในการขึ้นรูปนะคะเพื่อให้ได้เป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆที่เราได้เห็นกัน
ครับ ฮะ
นะคะแล้วก็ง่ายๆค่ะแม่พิมพ์
อืม
นะคะเห็นไหมคะเป็นสินค้าหรือว่ากระบวนการในการนำทำเนี่ยค่อนข้างง่ายมาก
ครับ
แล้วก็จับต้องได้
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างกรณีเนี้ยเราก็มามองว่าจากงานวิจัยที่ต้องใช้เตาใช้อะไรที่มันนักแบบว่าต้องใช้ ครุภัณฑ์วิจัยที่มีราคาสูง
ครับ
นะคะชาวบ้านเขาไม่สามารถสัมผัสตรงนั้นได้เราจะทำอย่างไรในการมาแปลงตรงนี้ค่ะเนี่ยคือเป็นที่มาของการทำวิจัยงานชิ้นนี้
อืม ครับ ครับ
นะคะ
ซึ่งดูจากเครื่องไม้เครื่องมือนี้นะฮะคุณผู้ชมก็ต้องบอกนะฮะว่าเหมือนกับการทำอาหารหรือทำขนมยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นมะกรูดซึ่งเชื่อว่าเป็นของที่พ่อบ้านแม่บ้านแล้วก็หลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วแล้วก็มีสรรพคุณในการช่วยดับกลิ่นอยู่แล้วส่วนอันนี้แม่พิมพ์นะฮะคุณผู้ชมก็ลักษณะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เลยเป็นบล็อกบล็อกแล้วแต่ว่าเราอยากที่จะให้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นรูปทรงหรือว่ารูปแบบไหน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะก็ขึ้นอยู่ที่แม่พิมพ์
ค่ะ
อยู่ที่ตัวนี้เลยนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นจากเปลือกมะกรูดส่วนด้านหน้านี่จะเป็นจากเปลือกทุเรียนนะฮะคุณผู้ชมที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ช่วงที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือในที่เราเรียนเนี่ยค่ะตัวนี้เนี่ยจะเป็นถ่านที่เราเกิดจากการเผาตัวทุเรียนออกมานะคะอย่างสมมติหน้าตาของตัวถ่านเปลือกทุเรียนเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงของเขาตรงนี้เราก็ขายได้นะ
ฮะ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะชิ้นหนึ่งอาจจะประมาณ25 บาทอย่างที่บอกนะคะแต่ว่ากลิ่นเนี่ยแหละสำคัญนะคะถ้ามองความแตกต่างกับการที่เราใส่นวัตกรรมลงไปหมายความว่าพื้นผิวของเขาเนี่ยจะมีสีดำคล้ำ
อ๋อฮะ ครับ ครับ
แล้วก็สามารถที่จะดูดกลิ่นได้ดีมากเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คือเป็นการใช้ในรูปขององค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์
ครับ
มาช่วยในเรื่องของการทำเปลือกทุเรียนที่ได้มาที่ไม่ได้มีการผ่านกระบวนการกระตุ้นใดๆนะคะที่ยังคงมีสีน้ำตาลอ่อนๆไม่ทราบว่าถ้าคุณอั้นลองมาดูเนี่ย
ฮะ
คุณอั้นจะเห็นเลยว่าค่ะว่าเปลือกเนี่ยค่ะจะมียังคงมีสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะหมายถึงว่าอาจจะเป็นรูปสีดำแต่ไม่ได้ดำเนียนแต่พอผ่านกระบวนการในการไล่กลิ่นไม่พึงประสงค์ผิวของเขาจะมีสีดำมันวาว
อืม ครับ ฮะ
นะคะอันเนี้ยต่างประเทศก็ชอบแหละในการที่จะเอาไปตั้งไว้สวยๆงามๆในการดูดกลิ่น
ครับ ครับ
นะคะคราวนี้นวัตกรรมที่เรามองต่อมาคือถ้าเราเอาตัวนี้มาขึ้นรูปเพื่อให้มีกลิ่นเราก็จะเอาถ่านเปลือกทุเรียนเนี้ยมาบดให้กลายมีลักษณะเป็นตัวผงประมาณนี้
อืม เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
นะคะซึ่งตัวนี้หมายความว่าถ้าไม่มีการใส่นวัตกรรมตัวนี้นะคะเราจะนำเอาถ่านตัวนี้นะคะมาอัดเป็นแท่ง
ครับ
เกิดเป็นถ่านเขาเรียกว่าถ่านอัดแท่งเชื้อเพลิงอัดแท่งนะคะแต่ตอนนี้เรากำลังเพิ่มมูลค่าของเขาอย่างก้าวกระโดดเราจะทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการสาธิตในกระบวนการทำกัน
อืม ฮะ ฮะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลงมือกันทำเลยดีกว่านะฮะว่าเอ๊ะ1
นะคะ ค่ะ
2 3 4 ขั้นตอนในการทำถ่านหอม
ค่ะ
3 in 1 ตรงนี้เป็นยังไงบ้างพร้อมไหมฮะน้องๆทั้งสองคน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสำหรับผู้ช่วยนักวิจัยนะฮะเดี๋ยวให้เริ่มเลยแล้วกันนะฮะว่าเขาทำกันยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราจะมีการใส่ถ่านนะคะตัวที่เป็นผงถ่านที่เรามีการบดเนี่ยอย่างไรทุกคนบอกอุ้ยต้องใส่เครื่องบดหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ
ครับ ครับ
ครกเลยค่ะนะคะเราก็จะเห็นเพราะว่าตัวถ่านเนี่ยเขาจะเปราะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใส่ตัวนี้ออกมาเราจะเห็นเลยว่าตัวผงถ่านจะมีความละเอียดนะคะแต่มันเป็นถ่านที่เกิดจากชีวมวล
<laughs> ครับ อืม ละเอียดมากนี่นะฮะดรมันก็จะมีเป็นแบบว่าคล้ายๆควันเป็นฝุ่น
นะคะ ค่ะค่ะ ฝุ่น ค่ะใช่แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องเหมือนกับว่าเวลาเราทำเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะมีลมไงคะแต่ตอนที่เราทำเนี่ยคือเราจะต้องมีการคุมแล้วก็มีตัวปิด
ละอองขึ้นมา ครับ อ๋อมีปิดนะฮะปิดภาชนะให้เรียบร้อยแล้วก็
นะคะ ค่ะ ค่ะ คราวนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งอันนี้แหละอันนี้คือการใช้วิทยาศาสตร์ละ
ครับ
นะคะคือเป็นการใส่ตัวสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นตัวดินขาวนะคะเป็นลักษณะของตัวดินนะคะตระกูลของอะลูมิโนซิลิเกต
ครับ อืม
เราจะใส่พวกนี้ลงไปถามว่าหูพูดดูยากมากเลยหายากไหม
อืม
หาไม่ยากค่ะ
ซื้อจากที่ไหนได้บ้างครับ
ดินเหนียวค่ะ
อ๋อดินเหนียวเหรอครับ
พูดง่ายๆดินเหนียวอบแห้งตากหรือว่าเป็นลักษณะของตัวประสานทั่วๆไปนะคะซึ่งเราก็จะมาดูในเรื่องของการจับว่ามันจะจับยังไงเราจะผสมเขาก่อนเพื่ออะไรคะเพราะว่าตัวที่มันจะเป็นตัวจับเนี่ยในการที่จะแคปกลิ่นเนี่ยมันคือตัวนี้แหละ
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำตัวนี้ให้มีความเป็นเนื้อเดียวกันให้หมดนะคะค่ะ
อ๋อก็ผสมลงไปเทลงไปรวมกัน1กับ2นะครับคุณผู้ชมแล้วก็คนๆๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้สัดส่วนปริมาณที่เทลงไปเนี่ยแต่ละอย่างนี้เท่าไรนะครับอัตราส่วน
ก็อย่างถ้าดูมองอะนะคะถ้าเป็นน้ำหนักอะค่ะจริงๆแล้วจะอยู่ในรูปของประมาณ1ต่อ1เพราะว่าตัวนี้จะค่อนข้างเบา
อืม ครับ
นะคะแต่ว่านี่คือน้ำหนักแต่ว่าถ้ามองโดยการดูสัดส่วนแล้วก็คืออยู่ประมาณ1ต่อ2
อืม อ๋อครับ
นะคะค่ะ
ครับอันนี้ก็คนคล้ายๆว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วประมาณนั้นนะครับ
ใช่ใช่ค่ะคราวนี้พอเรามองว่าเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือต้องพยายามทำเขาให้ขึ้นรูป
ครับ
คราวนี้ในกระบวนการขึ้นรูปเนี่ยนะคะจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถที่จะใส่ตัวนี้ลงไปได้เลยหรือเราจะเติมสารตัวนี้เข้าไปก่อนครึ่งหนึ่งนะคะ
เป็นน้ำมะกรูดนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะเราจะมีการเติมน้ำมะกรูดเพื่อให้ตัวอะไรตัวดินนะคะมันมีการเอิบชุ่ม
อืม
นะคะในเรื่องของตัวนี้ก่อนที่จะมีการขึ้นรูปออกมานะคะ
หยดลงไปอานิดหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ อ่ะเข้าสู่กระบวนการตัวต่อมา อันนี้คือเหมือนกับว่าเราจะพักไว้ก่อนค่ะเพราะว่าเราต้องมีการใส่ตัวเนี้ยเพื่อเข้ามาเป็นตัวเขาเรียกว่าขึ้นรูปนะคะเหมือนคล้ายๆเป็นกาวอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ให้เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนอันนี้มากเลยขายทำอะไรแป้งเปียกค่ะ
<laughs> เหนียวๆครับ
เหนียวเหนียวค่ะได้จากไหนข้าวค่ะ
อ๋อครับ
นะคะถ้าเรามองนะคะก็คือเหมือนกับว่ามันก็คือแป้งเปียกแป้งมันเนี่ยแหละนะคะ
ครับ อืม
เราก็เอาตัวนี้มาผสมนะคะให้เหมือนกับว่าเป็นเนื้อเดียวเราจะค่อยๆผสมนะคะแต่อย่างที่เรียนไปแล้วว่าจริงๆเราจะมีตัวปิด
อา
นะคะตัวปิดแล้วก็ผสมแต่กดมองไม่เห็นนะคะก็เลยไปต้องเปิดมาให้ดู
อืม อา ก็คนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งแป้งเปียกก็จะลงไป
ใช่ค่ะคราวนี้เราก็จะมีการ ใช่ค่ะคราวนี้จะสังเกตเลยค่ะว่ามันจะเหมือนกับเปิดมา
นะครับ <laughs> ปกติเขาจะมีภาชนะปิดนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เพื่อที่จะเปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจน
ต้องพักก่อน มีค่ะ ค่ะ
นะฮะอาจจะมีแบบว่าฝุ่นละอองนะฮะหกนิดหนึ่งไม่เป็นไร
เรา เอา
นะฮะ
ค่ะ